สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็จะมาวาดพ่อของโชโตะกันนะครับ <laughs> หรือก็คือลุงเอ็นเดเวอร์นั่นเองอ่า บอกได้เลยนะครับผมสำหรับผมแล้วเนี่ยลุงเอ็นเดเวอร์เนี่ยดูแล้ว ถ้าทางจะทรงพลังแล้วดูแล้วแข็งแกร่งดุดันยิ่งกว่าออไมซะอีกนะครับ <laughs> บอกเลยผมค่อนข้างจะชื่นชอบตัวนี้อีกเช่นกันนะครับอ่าเรามาวาดกันเลยดีกว่าครับ นี่ลุงเอ็นเดเวอร์คางก็จะเหลี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับอ่ามันจะคางไม่แหลมนะครับเราก็วาดคางเหลี่ยมเลย ก็เป็นคางเหลี่ยมแบบแบนๆยาวๆหน่อยครับแล้วก็นี่คือกรอบตาหรือโครงตานะครับโครงตาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็ก ๆ แบบนี้เลยครับอ่าพยายามลากให้มันเท่าๆกันนะครับ นี่จากนั้นเราก็เติมขอบตาเลยนี่ขอบตาก็จะแหลมๆเฉียวๆแล้วก็มีลักษณะคิ้วที่ค่อนข้างจะดูดุดันนะครับอ่าเป็นลักษณะแบบอ่าคิ้วแบบ หนาๆเลยนี่ แล้วก็เติมลูกตาเล็กๆข้างในนะครับอย่าไปวาดโตมากอ่าเพราะวาดลูกตาเล็กๆแล้วจะดูทำให้หน้าตาดูดุดันเดือดเกลี้ยวกล่อมนะครับ <laughs> นี่แล้วนี่ก็คือเปลวเพลิงที่ใต้ตามันเลยนะครับนี่แบบนี้ นี่แล้วนี่หูคร่าวๆนะครับ แล้วก็เติมจมูกไป อ่านี่คือรูจมูก ลักษณะที่ผมวาดมันจะมองมาจากอ่าด้านด้านล่างแล้วมองขึ้นข้างบนนะครับมันก็จะเห็นจมูกลักษณะอย่างนี้นะครับเห็นรูจมูกแบบนี้แล้วก็ปากนี่ปากก็ทะมึงทะมุนหน่อยนี่คือคางนะครับ อ่าช่วงริมฝีปากล่างนี่จะเป็นอย่างนี้จากนั้นก็เติมหนวดซะหน่อยครับหนวดเปลวเพลิง นี่ บอกเลยว่านี่คือสุดยอดแห่งไฟนะครับ <laughs> ไฟนี่ลุกโชติช่วงทั้งทั้งหัวทั้งตัวเลย นี่ บอกได้เลยว่าทรงพลังสุดๆอ่านี่ประมาณนี้ครับอย่างเฟี้ยว แล้วนี่คือเส้นหน้าผากนะครับอ่า จากนั้นผมก็จะวาดอ่า จะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมันเป็นเปลวเปลวเพลิงนะครับเหมือนเหมือนเหมือนทรงผมนะแต่จริงๆมันเป็นเปลวเพลิงเป็นหงอนเลยอ่าอารมณ์เหมือนหงอนไก่โผล่มาเลยครับตรงกลาง นี่ จากนั้นก็เดี๋ยวผมร่างโครงก่อนครับนี่คือโครงของทรง ยังไม่ได้เรียกว่าทรงผมเด้มันเป็นเปลวเพลิงอ่ะทรงทรงเปลวเพลิงครับนี่ ก็โค้งๆพยายามโค้งๆริ้วๆให้มันดูเหมือนเปลวไฟนะครับกำลังเคลื่อนไหว นี่แล้วก็เชื่อมตรงนี้อ่ามันไม่ใช่ทรงผมนะครับแต่มันเป็นเหมือนเปลวไฟที่ลุกขึ้นบริเวณใบหน้านะครับแบบนี้เลย นี่ครับ มันทำให้หน้าดูนี่ดูดูโดดดันแล้วก็ร้อนแรงนะครับ <laughs> ไฟนี่ท่วมทั้งตัวเลย นี่แบบนี้เลยนะครับ อ่าจากนั้นก็เติมตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่าจะเรียกว่าเคลาดีเปล่ามันเป็นเป็นเป็นเปลวไฟเหมือนกันนะ <laughs> นี่ไฟมันท่วมทั้งหน้าเลย อ่า จะเรียกว่าเทพแห่งดวงอาทิตย์ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับ นี่ โคตรเฟี้ยว จากนั้นเรามาเติมผมจริงๆครับผมจริงๆก็จะเป็นทรงแบบแหลมๆเหมือนเหมือนเบจิต้านะครับแหลมๆเลย นี่แบบนี้สั้นๆแหลมๆอ่าโอเคเราก็ได้โครงหน้าได้หน้าคร่าวๆแล้ว อ่าเฟี้ยว นี่พยายามผมพยายามจะเหลาไฟให้มันดูเป็นมันให้มันดู smooth โค้งๆให้เป็นเปลวไฟนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็สามารถไปแต่งให้มันดูสวยกว่านี้ได้ครับนี่ผมพยายามจะ โค้งให้มันริ้วๆดูเป็น ให้มันดูแบบอารมณ์เคลื่อนไหวนะเพราะมันเป็นเปลวไฟนะครับ อ่าแล้วนี่คือคอนี่คือคอนี่คอก็หนาๆอย่างนี้เลยจากนั้นนี่ก็คือเส้นไหปลาร้านะครับแล้วนี่คืออนาโตมีอนาถานะครับนี่เป็นโครงร่างแบบคร่าวๆนี่คือเส้นเอวนะครับเส้นเส้นแนวนอนล่างสุดคือเส้นสะโพกแล้วนี่คือกางเกงในนะครับอ่าแล้วก็ขาท่อนบน นี่ประมาณนี้นะครับ นี่นี่คือเส้นหัวเข่าแล้วก็ขาท่อนล่างอ่าเต็มตัวเต็ม เอ สี่ เลยนะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้อย่างหนาแล้วก็ทรงพลังนะครับกล้ามล่ำๆเลย นี่พลังเคครับ <laughs> นี่คือแขนครับแล้วก็มือนี่ก็กำหมัดอย่างนี้เลยครับไม่ต้องอะไรมากมาย นี่ลากลงมาแล้วนี่มือ นี่คือการร่างโครงคร่าวๆนะครับถ้าเรามีโครงได้เรากะสัดส่วนได้ดีนะครับอ่า หากเรามีโครงแบบถูกต้องตามหลักสรีระของ character ที่เราวาดนะครับเราก็จะวาดรูปได้อย่างง่ายดายแล้วก็สเปคอย่างตรงเลยนะครับ อาจจะไม่ตรงมากแต่ก็ใกล้เคียงที่สุดนะครับอ่าแล้วนี่คือหน้าอกนะครับ นี่ก็บึกๆเลย นี่กล้ามคอ นี่ตรงวาดเอวองเอวโอให้มันบึกๆนะครับแบบนี้ นี่ตรงนี้คือเส้นผ่ากลางนะครับแล้วตรงนี้คือเข็มขัด อ่าวาดเข็มขัดคร่าวๆเส้นแนวนอนอย่างนี้เลยแล้วจากนั้นก็เป็นรายละเอียดของเข็มขัดนะเข็มขัดก็ไม่มีอะไรเลยครับอย่างนี้เลยครับหัวเข็มขัดจบแล้วครับโอ้โห <laughs> ชุดซุปเปอร์ฮีโร่ของ Endeavor ก็จะแบบอ่า เป็นทรงที่ไม่ค่อยมีลวดลายลวดลายอะไรมากมายนะครับเหมือนกับเป็นชุดฮีโร่รุ่นเก่าคล้ายๆอารมณ์ประมาณซุปเปอร์แมนเลยนะครับอ่าแบบนี้เลย นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบอ่า เขาเรียกว่าอะไรเป็นเปลวเพลิงนะเปลวไฟ นี่เหมือนเป็นเกราะเปลวไฟตรงช่วงหัวไหล่กับอ่าหน้าอกเลยนะครับ นี่มันดูแบบออกมาแล้วโอ้โหมันอลังการงานสร้างนะครับ <laughs> นี่ แล้วก็โค้งไปนะครับนี่ผมก็พยายามโค้งให้เป็นเปลวไฟนะครับ <laughs> อาจจะดูมั่วๆก็คือผมก็โค้งมั่วไปมั่วมานะครับอ่าอาจจะโค้งไม่สวยแล้วค่อยไปแต่งทีหลังได้นะครับอ่า นี่ร่างโค้งมาก่อนนะครับว่าให้เปลวไฟขีดจะไปตามเส้นเราให้มันโค้งสวยๆยังไงครับ อ่าแล้วก็ดูซ้ายกับขวานะครับว่าเวลามันมันเปลวไฟมันมันพุ่งคือพวยพุ่งขึ้นมาก็ให้มันประมาณเท่าๆกันนะมันจะได้ดูสวยงาม นี่ จะโค้งยังไงก็แล้วแต่เรานะครับเออพยายามโค้งไปเรื่อยๆแหลมๆโค้งแหลมๆโค้งแล้วก็มาตรงหน้าอกตรงกลางอย่างนี้ อ่า แล้วตรงนี้ก็เหมือนกับอารมณ์เป็นลายเสื้อเลยนะครับแต่จริงๆมันเป็นเปลวไฟนะครับ นี่ประมาณนี้นี่นี่นี่คือหน้าอกขอบหน้าอกชั้นล่างนะครับอ่า นี่แล้วตรงนี้เหมือนเป็นเกราะไฟเลย อ่านี่แบบนี้ครับ อ่าเติมอย่าลืมเติมนะครับนี่คือปกคอเสื้อนะครับ นี่ชุดของลุงเอ็นเดเวอร์ก็จะเป็นชุดแนบเนื้อนะครับแนบเนื้อมี มีเกราะเพลิงล้อมรอบนี่ นี่กล้ามท้อง เนี่ยประมาณนี้ แล้วก็ซิกแพคนะครับใส่ไป อ่า โอ้โหนี่อย่างล่ำแล้วนะครับตอนนี้ นี่โอ้โคตรทรงพลัง ต่อไปแขนก็ล่ำๆปึกๆง่ายๆเลยครับนี่เสริมไปครับ เวลาเราวาดโครงเราก็เสริมไปเลยครับ มีโครงแล้วก็แค่ลากกล้ามเนื้อให้มันปูดขึ้นมา อ่าประมาณนี้เลยแล้วนี่ก็คือเกาะแขนนะครับ อุ้มอุ้มนี่นี่ตรงกลางนะครับนี่คือเกาะแขนตรงกลางจากนั้นก็เป็นรายละเอียดของด้านข้างปลอกแขนนะครับแบบนี้ นี่โค้งเข้า ฟืบแบบนี้ง่ายๆเลยครับขีดมา รายละเอียดของลุงเอ็นเดเวอร์ไม่ค่อยเยอะมากนะครับทำให้เราวาดที่จะวาดง่ายนะครับอ่านี่ ตรงนี้ก็ให้มันนูนๆหน่อยครับจะรู้สึกเหมือนมันนูนขึ้นมา และตรงช่องว่างนั้นก็จะเหมือนลึกเข้าไปนะครับ อ่ามันจะเหมือนกับอารมณ์ใส่เกราะจริงๆ อ่าเติมให้มันอุ้มๆหน่อย เพราะว่าลุงเอ็นนี่เขาล่ำบึกนะครับ อ่าแบบนี้ เอ โอเคแค่นี้ปอกแขนก็ดูทรงพลังแล้ว <laughs> อย่างสวย นี่เติมรายละเอียดข้อทรงข้อศอกกล้ามเนื้อจัดไป อ่านี่ นี่ครับการวาดรูปก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างค่อยๆเติมรายละเอียดทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆจนมันสมบูรณ์แบบนะครับอ่าและนี่คือมือ อ่ามือก็มีรายละเอียดแบบนี้นะครับ กำหมัดแบบง่ายๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าปอกของมือนะครับนี่อันนี้คือนิ้วมือ อ่า นี่ เติมรายละเอียดไปครับทีละนิ้วแค่นี้เราก็ได้กำหมัดแล้ว อ่าง่ายๆแล้วประมาณนี้ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ อ่า กระเป๋าโครงข้างเข็มขัด อ่าเติมวาดมืออีกข้างหนึ่งก็เช่นกันแล้วง่ายๆเติมกล้ามไป นี่ปูดๆหน่อย อ่า แล้วก็วาดมือ นี่ เวลาเราวาดไอตัวประมาณกล้ามโตๆเนี่ยเราต้องค่อยๆนะครับค่อยๆปูดกล้ามเนื้อไปทีละนิดทีละหน่อยครับ พยายามนึกถึง กล้ามเนื้อของนักกล้ามหรือนักมวยปั้มก็ได้นะครับว่ามันจะปูดปูดโตๆอ๋อแล้วร่างกายกำยำใหญ่ๆนะครับ นี่นี่คือรายละเอียดของปอกมือก็จะคล้ายๆกับแขนข้างขวาเลยนะครับนี่ประมาณนี้ วาดไม่ยาก นี่แล้วก็ปูดๆตรงนี้หน่อย อ่านี่อย่างนี้นะครับง่ายๆส่วนตรงนี้ก็จะทำให้มันดูมีขอบมีมุมนะครับจะได้ดูเหมือนลึกเข้าไป นี่แล้วตรงนี้ก็ปูด อ่านี่ประมาณนี้ครับมันจะลมเหมือนใส่กับเกาะแขนเลยนะครับนี่อย่างเฟี้ยว อืมนี่ ตรงนี้ก็เป็นช่วงด้านข้างนะครับ เส้นนี้คือเส้นตรงกลางอ่านี่ เราจะได้มุมสวยๆนะเวลาเรากะระยะดีๆนะครับให้เวลาเราวาดแต่ละภาพเนี่ยถ้าเราไม่เห็นไม่สามารถเห็น balance ซ้ายขวาของมันได้ให้เราขีดเส้นแบ่งกลางได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ พอเราบีบเส้นเส้นมีเส้นแบ่งกลางคร่าวๆแล้วทำให้เรากะระยะด้านซ้ายกับขวาได้ง่ายขึ้นนะครับนี่ลองสังเกตดูนะครับทุกครั้งที่เวลาเราต้องการ balance เราต้องมีเส้นแบ่งกลางนะครับมันจะทำให้เราดู คำนวณในการดูในการวาดได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่มันจะทำให้เรามีมีสมดุลนั่นเอง อ่าต่อไปก็วาดขานะครับขาก็ตุ้มๆเลยนะครับนี่กล้ามมันอย่างล่ำเลยอ่ะโอ้โหเป็นมัดๆ อ่า บอกได้เลยว่าลุงเอ็นนี่ก็ถือว่าทรงพลังไม่แพ้กับออไม้เลยนะครับเห็นครั้งแรกนี่ผมก็ทึ่งแล้วนะว่านี่คือเบอร์สองได้ยังไงครับ <laughs> นี่ นี่ตรงนี้ก็ตุงๆหน่อยนะเป้าก็ต้องตุงนะ <laughs> สำหรับใส่ชุดแนบเนื้อเป้าก็ต้องตุงนี่ส่วนเท้ามันก็เช่นเคยนะครับนี่ตรงนี้เป็นไฟเลยนะครับ โอ้โหแบบ นี่ไฟเต็มทั้งตัวเฟี้ยว พอมีไฟผมก็มั่วได้เลยนะครับ <laughs> นี่ โอเค โหอย่างเท่ จุดไฟวาดรูปให้พวยพุ่งชี้เดให้เหนือกว่ารอแรงบันดาลใจเล็กๆด้วยสีแดงหนึ่งศูนย์สามผ่านไฟอันร้อนแรงด้วยสีไข่ไก่สี่ศูนย์ห้าปูพรมให้ทั่วเพลิงสุริยะเพิ่มความสว่างแสบตาด้วยสีนีออนส้มให้ลุกโชติช่วงชัชวาลเสริมแสงสว่างให้เนียนนุ่มแสบตาด้วยเหลืองมะนาวสี่ศูนย์สองใช้สีเนื้อสี่ศูนย์แปดเพื่อใบหน้าที่ดูอ่อนเยาว์ระบายสีทรายสี่ศูนย์หนึ่งถมให้หน้าเนียนนุ่มเหมือนตูดเด็กไล่เฉดเงาส้มสี่ศูนย์หกเติมน้ำตาลห้าศูนย์เจ็ดเพิ่มความดันเอ้ยเพิ่มความดุดันทรงผมตั้งเด่ด้วยสีแดงโหดเจ็ดศูนย์แปดแล้วทับน้ำตาลห้าศูนย์เจ็ดให้เฟี้ยวเงาะเข็มขัดหัวเหลืองสี่ ศูนย์สาม และเลงฟ้าใส สามศูนย์สอง ตรงเกราะแขนเป็นเฉดเงาใช้สีเทา หกศูนย์สอง สู้ชีวิตให้สุดความสามารถอย่ารีบยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆง่ายๆเราจะได้เป็นฮีโร่ยืนหนึ่งเหมือนดังลุงเอ็นเดเวอร์เว้นไฮไลท์ขาวอย่าเยอะเกินเดี๋ยวโดนจับได้ว่าประหยัดสีแต่ผมก็ดันทะลึ่งเว้นซะเยอะเลย <laughs> แล้วสาดไวโอเลตม่วงเจ็ดศูนย์สองสดๆรองพื้นถมทับน้ำเงินโคตรเข้มข้นสามศูนย์หกหมกให้เข้มเหมือนโกรธใครมาแต่งสีดำให้เป็นเงาสวยจะยิ่งดูแข็งแกร่งทรงพลังโอ้โหอลังการงานสร้าง